เดิน ภาพเขาเนาะพี่น้อง นี่ ยังหยอดอยู่กับ หยอดอยู่กับมาเนาะ หยอดอยู่กับมาหาบเขาอีก อุ้ย หนัก อู้ อยู่ลำเวล เอากะเอากะ ขึ้นคออีกเนาะ อุ๊บ อยู่ใช่
โอ้ไปเรื่อย
โอ้ ของแท้
ไปเลย
โอ้ ใช่ กำลังขึ้นมาพี่น้องเลย กำลังสิกินเขาเนาะนี่ อ้าว ขึ้นพักเที่ยง กินข้าว สบายดีทางน้องไฟ คนเกิด เซโยวันพาไม่ได้โกไปไหน
เงินสองพันกีบ
เงินใส่ สองพันกี
เงินบ่มี
แจ็คกะโพแจ็คกะโพ
เทอย่างว่ะ อย่าง
ตักมันจะบาดมันมือเลย
สมตำมาทางนี่
มันมาแนวนี้นะ
คนถิ่มนักมา
พาอย่าอันนั้นอย่างมัน
แค่ยากอยู่บ่
ตอนไปตอนเท่ากับว่าเอาหัวมันฮะ
แค่ยากบ่ยากอยู่เนาะยากอยู่ยากอยู่ ตำมะคุงเนาะโอ้แซ่บได้เมื่อยๆแน่นี่คักเลยอะ ต่อ
เอาวัวมาให้ครับว่าจะจะบ่กินบ่พุ่งโอ้ยอยากจะบ่กินครับ
จะได้ บ่กินยัง
บ่กินปลาลูก
โอ้
อ่าต้นก็ปลาดุกนี่บ่กินนะ
อย่ามาขอมากินปลาดุกเอาวัวมาให้
สี่ห้าโลคนบ้านนี่
ซ้ำเด็กหน่อย
ตัดหัวตัดหัวแล้วก็ผ่าอย่าง
ซ้ำเด็กหน่อยอันนี้เนาะ
จน
เสีย
เศร้าเศร้าเศร้า
ซ้ำเด็กหน่อยสี่ห้าปีเอาวัวไม่ไหวชื่อ
ใช่กระติบเขาฮะ
ง่วงก็เหี่ยวก็ค่อยบ่เฒ่านี่
น้ำวงเลือดมันบางเลือด
มันเที่ยง
เที่ย
ตอนแรกนี่มี กันนี่แพนนี่คือมัดกับ หาบ่
มัดกับคนให้มันแล้ว
ในก็
เกี่ยว
จังเกี่ยวเนาะ
เออแผนมันไปจังซั่น
แผนไปจังสีเนาะ
เออ
กับมีผู้ กันนี่หัวหน้าปกครองเฮาคนหนึง นั่งอยู่พุ่น นั่งกอไผ่อยู่
หมอนี่ได้กองยาทั้งหมดแล้ว
นั่นขโมย
ข้างกวน
มีผักบกธรรมศาสตร์ กับบรรยากาศก็เย็นๆเนาะ นี่กับซีพายน้องดูเหรอ
ไม่ต้องเปลืองตังค์ซื้อเครื่องซีลอาหาร
ไปกินเขานะพี่น้อง
ซอยกินอะไรอย่างพ่อขนาดนั้น
โอ้กินน้ำมันไฟให้เฮา
มันก็ได้ผ่าเลยเว้ย
หน้าที่เขา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเข้า
เออตำมะฮุงพี่น้องเอ้ย เออ
ไปในวอมา
เอาพักมาเนี่ย
เออปกติเขาเดียวกันแหละ
เอาพักมาเลยบัน
เอาใส่
เรือ
ขอพักนะ
ที่เขามันเลย
โอ้ตีโรงอ่ะ
ที่เขามี ยางมัด
นี่ในรถ
ที่ฝา
แซ่บ
ที่ก่อนเตี้ยจ้ะ
ยุบสักครั้งเนี่ยคอยคือเปิดบ่ได้
ตาย
โอ้
ๆอืม
ไข่แม่ก็ยาวจักไข่ นั่นไป
มันเคยใหม่วะเฮ้ยนั่ง
ใหม่คือใหม่
มาละเอ๊ะตีนเลย
มาผมนะนะตีนให้กันนี่คือกันนี่แหละเอ้านะ
คือกัน
คือกันเบิดบ่เป็นหยัง
อย่ามัน
นี่ตำหุ่งมาแน่ข้างในถ้วยเจ้าหันยาแม่เข้าเจ้าโอ้ยไหนกันเลย
ว่าแม่น
เป็นบ้านยุบตามหุ้งหันใส่กลางควยหันควยกลางกันน่ะ
ใช้ระบวง
มันบ่มีบ่วงไฟกับบ่กู
เอาเอาเอา
มามาพี่น้องนะ กิน
พอลงมาเถอะ
ของเนาะ
เอาให้เราลงมัดยังเดียว เราจะเมื่อย
อย่าน้ำเมื่อย อย่าน้ำเมื่อย
ไอ้ไปจะคอมเมงเราลูกนี่
ไม่จะไปเพลงก็เราอยากช่วยก็ยังได้เนี่ย
เพราะว่ายังก็ดีเด้อ ใครเอาจริง
ใช่จ้ะเอ้า
นี่ทายแบบนั้น
ไปนั่งอยู่นอก
เรื่องนี้ไม่ได้เรื่อง
เอาดิ
ลูกกระช่างผมมี
พวกนี้ก็เพิ่งมาจ้ะ
บ่ได้บ่
อืมเออ ไม่เอาเออ
เออไม่เชื่อทีนี้นะบ้าน เออเข้าไปดู บ้าน
ตาย แต่ดีมันจะทุกอย่างจับ
จับเลย
เนี่ยจบ
จับ ได้
นี่เลยแจกเอาปลาเต่า
ไอ้บ้านที่เขาก่อน
ใช่
เขาบอกได้อ่ะ
ต้องมีทาง
เอาเงินดิ
แม่นเหรอ
ยัง
เต็มแซ่บ เป็นไหม
จะจะถ่ายดิ
พกไปนะ
คนมาคายเนี่ยเนี่ยแบบใจว่าโพ
บุไรเนี่ย
มันจังดัง
กินข้าวร่วมหม้อ
<laughs>
พักเที่ยงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเขาเดี๋ยวพักเที่ยง ต่อตอนแรก กินข้าวเที่ยง
เสียห้อง
ข้าไปยำต่อ กินมาได้กินมาได้คือกันของเลย มาใหม่เบิร์ดบ่ใหม่
นี่คนบ้านเดียวกันเบิดเนาะ
ไทยนะ มาครับเชิญ แบบนี้
ข้อลำนะนี่ข้อลำนะแกเป็นนะ
ไม่ยังไปเลยบ่
ใช่นะ
คือบ่ใครไหนมันเป็นอะไร
จักที่รังทำถูกว่า
ทำเค้กปะ
อืม
ไปเลย
เป็นอะไร ลองเบิ่ง มันบ่กินถึง
ใช่นั่งบ่
อืม
นั่งมันก็คือ
เขาทาย
ใจนะ
นะอ้อมเลย
เด็กนะ เอาเต็มกับว่าวกี่เด็กมากเลยแล้ว
เอา
อ๋อนี่เขากันพี่น้อง จะได้ตำแหน่ง
เขาเบิ่งมันคือรถดับมันเห็นรถไฟแล้ว
มัดเขา ยังอยู่ หยาดเกาะยาวหาเกาะมาบ่เนี่ย หยาดแหดิหยาดเกาะเกาะมันจิตีวะเฮ้ย เป็นยัง เขียว เขียว อืม โยนไปจ้ะ ทับเขา สมัยเก่ายังใส่ถึงเก่าอยู่เนาะ เดี๋ยวนี้เขาใส่รถไถแก่นะ ทางน้ำวัดทางนี่หาปะเดี๋ยวว่าน้องที่หามาทุกคน
แบบย่อลำเบลนะ
ย่อลำเบลอ่ะ เอา
เอาได้หลายเหรอ
เรื่องละ เรื่องนะฮะ
ไม่รู้ ดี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 
ใส่เต็มหรอ ใส่เต็มหรอ ได้ไหม
เขาหมัดก็คือบุกกองกัน
เออมันบอกเข้ากองสิกัน
ไม่ได้แล้วเอาขึ้นมาไป
ใช้เจ้าตัวนี้บ่
แม่น เอาใส่
สำคัญหรอ
ซ้ำอยู่นับเด้อ หาหาได้หกเหรอหกหกมาเบื้องนี้ยังเบื้องนี้ได้สี่อ่ะ
เบื้องก็ได้
เบื้องละหกเต็มแล้ว ทำเต็มไหวอ่ะ
เอาเก่าแล้วนะ
หนักพอเก่า
กินไข่ต้ม
คนสู้ชีวิต
ได้วะ
ได้ว่าได้อยู่เขาอัดกันว่าเอาไหนได้ไป เทียบมันได้เดี๋ยว ได้อยู่
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแบกอ่ะ
รอเรียน
เขาแล้วพี่น้อง
นี่นะ
แซงแซงเนาะ ตกตก โอ้หนัก โอ้ยหามบนอ่ะ อยู่ใส่เดียว ถามเขาเนาะพี่น้อง นี่ ยังหยอดอยู่กับ หยอดอยู่กับมาเนาะ ย้อนอยู่ก็มาหาเขาอีก อุ้ย หนัก อู้ อยู่ลำเวล เอากะเอากะ ขึ้นคอยอีกเนาะ อุ๊บ อยู่ใช่
โอ้ไปเรื่อย
โอ้ แค่ อ๋อ ใบไว้เอาตกแล้วมัดหนึ่ง ตกแล้วตกแล้ว
แต่ว่า
อู้ของแถวอ่ะ ต่อไปเลยวะ ตกมัดหนึ่ง หอนวะ ขอเสียงคนหอนนะ พอแล้ว อุ้ย บ่เคยหอนปานนี้จักเทื่อเนาะ เดือนหานี่คือเบาเนาะความหอนนะคุณนะ หาบเขาเอาเฮ็ดมึง เด็กหน่อยอยู่ในบ้านเนาะ เดี๋ยวว่าน้องสิลงหาบเขากันพี่น้องเลย ถ่ายเป็นตอนเป็นตอนเนาะมันค่ายเวียงเนาะพี่น้อง แต่ว่าน้องก็ถ่ายก็ได้นะเพราะว่าหน้าป่าเจ้าของเองเนาะพี่น้องแบบว่าน้องบ่ได้เอาเงินนำเพิ่นเนาะมาซอยซื่อๆเนาะ แต่จ้างเนาะเพิ่นที่มาก็คือจ้างเพิ่น เบิ่งเขาดิ เขาหน้าหน้าปังเนาะ หน้าปีบ่ทันเฮ็ดหน้าปีเดือนหกเดือนเจ็ดเนาะเริ่มตกกะแล้วนี่ เริ่มฝนตก นี่ก็คือน้ำปังเป็น บ่แม่นน้ำฝนเนาะเป็นน้ำเซ น้ำคลอง สัวตัวเล็ก สัว ไปละ ฮะ
ปิด
เสียบเสียบ เสียบเขายังหามอยู่มันบ่มีขามังขามังหักนะ ยืนเอาเมื่อยนะ มัดเขาเลย ไปท่องเหรอ คนที่โต๊ะข้ามเขาเลยเนี่ยนี่ คนที่โต๊ะข้ามเขาเลย จะได้
เมื่อยเมื่อย เมื่อยได้เด้อ
เดือนหกเดือนเจ็ดเริ่มตกเลยเนาะวิทย์เดือนนี่ไผ ไผเทศว่าทันนี่คือว่าตกหลายคนนี่ เอ้าสีลงหน้าปีเลย โอ้บรรยากาศดีดีเนาะ ดีฝนเนาะใครจะมีร่มแน่เนาะหอนอยู่ เก็บกอง สู้ๆสิแล้วแล้ว อย่างน้อยหนึ่งอย่างน้อยหนึ่ง หอนดีๆมันตีทองผา โอ้ยระวังเสียบนะ จอดจอดมา สีแดง ไปสัว สัว เริ่มบ่มีเสียงเหรอ เสียงดับเหรอ
เก็บเสียงแล้ว
เก็บเสียงแล้วเก็บเสียงแล้วมาปิดเท่า คิวเฮานะบัดคิวเอาน้อมนะบัด
จะได้ฮู้เปล่าล่ะ
กำลังออกมาแต่หน้าเนาะพี่น้องเดี๋ยวนะสิเดินทางกลับเนาะมื้ออื่นต่อเนาะสองมื้อคือสิแล้วแหละเนาะ แต่ก่อนที่เพิ่นอยู่ในอยู่ได้นี่เนาะ อพยพบ่
ฮะ
อพยพน้ำท่วม
โอ้
แม่นบ่
จังหวัดใดอันนั้นบ่
<laughs> เพื่อนเจ้านี่แหละ
โอ้ก็แม่นเด้อ
แต่แต่ก่อนอยู่ในเนาะพี่น้องอยู่ในบ้าน
ตะกี้เฮาอยู่ใน
มาเฮ็ดใหม่เนาะ น้ำท่วม
โอ้น้ำ
มุ่นบ่ได้เนาะ
หัวมุนหมดแล้วรถเหือเหือนโยกลงมันโยก
เอารถออกทันเฉยเนาะ
เออคนสิ่งคนท้องออกท่านอยู่
เพื่อนนี่อยู่หมดเนาะ
เครื่องเฮือนมัน
ได้เลยเนาะอยู่ไหนเนาะ
อันนี้ตัวเฮือนเก่าเรือเท่านั้น
เรือมาเฮือนเก่าลังนะ
เออแฟนป้า อันนี้เฮ็ดใหม่เบิดเด้
จุบแล้ว
ไม่เอาแล้วเนี่ย
ไปไปปิดคลิปปิดคลิปไป
สบายดี
อะไร มันแมนยอปิดคลิป
สบายดี
ม่วนได้วะมื้อนี้
ม่วนม่วน
ม่วน
บุญปีใหม่มันนึงไปดินใช้ไผ่
อยู่เฮือน
ดินในบ้านนะ
สิได้เดินทางกลับแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยปิดหน้าปิดตาเลยนี่ก็
รถจักรล่าง
ฝากติดตามช่องบ่าวหนอมเด้อทุกคนให้กำลังใจเนาะอีกมื้อหนึงเนาะเดี๋ยวเนาะพี่น้อง ก็สิเริ่มขายของเนาะคือเก่าเนาะ มาซอยป่า อาดาเกี่ยวเขาเนาะพี่น้อง
อยู่เขา กินเขาอ่ะ
ข้ามน้ำเสียอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง
นี่นี่หันมาเลยดิ ดิ ป่าแดง
ไก่มาโจร ยุ่มโลกเนาะ
มาเบิ่งเนี่ยเขาเฮ็ดป๊อก
คือนานมาเถอะเด้รถไถสิได้เอารถไถกลับเลยนี่ อึ๊บ ยง